กระปูย <ara> ok ังอ uh, ันนี้แป้งถ้ตกตเอ้าสุกแล้วบ่อนี้นะเออเออกระปูแป้งนึ่งแล้วบ่อนี้แป้งนึ่งอันนี้เอ็นต่อห้างอันนี้ต่อคุมสบายดียัางเสาตอนนี้ขอยู่ตลาดเสาเหนือบ่านนี้คือย่างเสาคนพกโมงศูนย์พอดีอ่านหมอก กับมีทันเดจ่านงสัยว่าหม,ม่งหมดคุ้มอยู่ในทุกคนเขฮาเรียวไปจางนั้น,นเห็นเลยนะพระเจ้ามาหนังทาเนื้อคู่มารินบาทนะกระตืนกระเท้ากระเท้านะดูพาทุกคนยังเราลิงกันทุกคนยลยตราแรงอีก,กอีมองหนึ่งตราเสาขึ้อีมองหนึ่งนะ เี่ยวกับที่นีอเจ้าขายอ้ดิคนกับซีเลม,มาแล้วทุกคนเลยกูซื้อนี่ประมาณมมมหกโมงไป่ายหรือว่าเจ็ดโมงนะกูซื้อนี่กับซีมาตอนนี้เขากำลังฟังขายลองเที่ยวกับเจ้าก่อน <c oughs>

มานีนแบบสุดนี่อันนี้อันนี้มักแพ่นบ่แม่นบ่มกแผ่นบ่สมกนี่ไหนอ๋อสมกตมัเพ็ดเน่นบ่แม่นบ่มะโคดเนาะมะขอดเนาะอืมมะขอดมะขอด มันเจ้าบ้านเอิญเอิญยังอันนี้เอิญพักยังนี้อ๋อปราขาดเอิญด้วกันอยู่ใช่ปลาคาดในแกงเส้นป่าเลยออเราซ้มาทีแบบแซ่ลิ้นยซ่ลิ้นได้หนี่

สไลด์เป็นของฝากสะสพอของฝากคนนี้นั่นสิมีนไม้ทอดน้ไม้ทอดชุ่มเคืองมีทุกอย่างที่เปลี่ยนขึ้นซื้อจะรงหาบา ขนมยัมอังนี้นะขนมจ๊อขนมจอครจะได้ขนมจอใครได้สิอนี้สามเนี้ยาไปเอาของอยู่ของกินคต่มอ่สินผัวห้าก็อะไรท่าเราอยู่ฮะเกี่ยวผู้เกียวมันกคนตานผู้อนเแล้ว กูขายได้บ้านเลยอันนี้ในค้ามาจากท้งนาะน่ะมาปลูขายโอ้นี่มันเดือดเลยคนโอ้เหนียวุ่นนะปลาหมึกปลามมึกเราทำไดบ่ง ชี่สอ๋อี่แสนซ่าว2พัอง2พันอยไดออ่แม่องลนั่แป๊ะรแผ่นไม่นกแผ่นบ่อ๋อเอาไว้ใช่าแกงใ่อย่างเมันจะหอม พาทุกคนยังเลาะไปเลยนะอันนี้ผั่มเลยแม่นผั่มบอสสาลายบดเจ้สาสาลัยบดคล<อ>้ายๆคล้ายๆคือกับผ้ามแต่ฮักบูเป็นผ้าจ้ะเอา้าเขากินกับเขาเนี่ยอันนี้มันอยู่ในน้ำคู่ นี่ไรเดยยี๋ยวยูนิฟังช่วงันน้ำแของบอลได้ขายจะได้อย่อันทุ่งน้อยสีน้ารักอันนี้กินกับข้าวบอลได้กินธรรม,มาดาดอกับข้าวเหนี่ยสีหม,มดหดอ๋อบัวชีมเราก็ซื้อแล้ว <laughs> เอาออันทุ่งนึงให้สีนีมม้ซีโอ้กะสีนี่ยมันสิฮนั้นมันสิโรควนจ <laughs> ้ะอ๋ออันนี้เห็ดเองบ่แม่ไเท่าเห็ดอเอเ้ะมันอยู่ในิใส่ของน้ำแของอันนี้ไม่น้ำยู่อันต่ำ เลื่อมหินเลื่อมหินเอ้าก็ได้อยู่เลยนี่เอาเพราะว่าเท่าถึงนี่เท่านำนอยมันเห็นน้ำคันมีบ่เออแม่นมีเฉพาะน้ำคั่นแค่นี้ต่เท่าเนี่ยนี่โบมีเฉพาะโบมีเนาะคุ่นไก่ตั้งคุณสี่เป็นตัอไัวไก่อันนี้ก่อนท่อติดขึ้นไปโอ้ไก่ตั้งสิ่งขึ้นไปแม่นเอาเห็ดมาส่งห่าเฉพาะแล้วก็มันคันท่าตัวตัวดิบแล้วเป็นแบบนั้นแล้วเอามาโอ้ตัวดิบเนี่ยตัวนี้เออตัวดิบนำมาเห็ดมาเนี่ ใส่กระเทียมสมเลนมะงาแต่ตัวนี้จะเป็นไรครบบุหมีเออซาไเนาะเนล่ยซหลายมีน้ำผุ้งอ๋อ้กระสนี้สีอรเ้ีห้สีอมเ็ดใหม่ๆทุกมือจิะเอ้ีเขาเรียันได้เจียวก็มีเไอ้เจียวบองกขอันนี้ก็เป็นเจียวบองขึ้นสื้อขางล่งเขาบ่างเนี่ยอ๋ออันอันีานบองหรือาอ่ะดาน อ๋อนี้นี่ก็สิมเด้ออันนี้ข้าเนข้านึ่งอันนี้เข้าอเนเข้าแพะยอกว่าข้าแดงคล้ายคอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขสิมติ้งอ้าวละลายนี่เดอมันจะออกเป็นมันๆมันมันหอมเกๆเี๋ได้หมดอืม ถ้าหอมมากมากเผ็ดแล้วก็เอาเอาพริกไซด์ใสงอืมเอาเป็นมันๆแต่ว่าตัวนี้เอาจิ้นแล้วเหมือนอ่องเป็นกบๆคล้ายๆกับใส่เนื้อก็โอเคน้อยนะของคนไทยเนาะคล้ายๆกันแต่ว่าคล้ายคือจะใกล้น้อยไม่เนี่ยแต่าตัวนี้จะรสชาติ เข้มข้นละแพนจะน่ากลัวอันนี้เขาปรุงเอาเลยไม่ได้ปรุงเอาเลยเขาปรุงเอาเลยปรุงเอาแล้วเขาไปทงเรือไปเวฟก็ได้เอาไปเวฟเอาก็ได้เลยแมนอืมคือจะไล่ญี่ปุ่นไม่ได้คล้ายๆกันอันนี้มันจะลายลาวเออจะลายลาวอันนี้เฮดเองหมดนี่ไม่ได้อันนี้เป็นน้ำพริกเจียวบองปูแล้วก็พริกขัดปลากระเจียบองบอมีนั่งหัวใครชุกมือบ่นี่ยใครชุกมืออ่ะ อดเทียงนี in, in oh. right ่ไงขนมจีน huh. น oh, uh, uh, ้ำไขนมจีนนมจ้ำไส้น้ำข้นอ้ออ้าวคันี่เออเป็นข้าคุาน้ำพริกน้ำเจลบนี้ขอบเจอขอบเจอขออข้าวซยด้วยด้ยดยดอันนี้นอไมนน้มทอดอันนี้เ็ดบดทอดทรงเคืองนี่ โอ้โหคือเี๋ยวที่อ,ท,อทุกคนว้าวกว้ายทุกคนเด้อเด้อด้ด้อที่พาทุกคนเลาะมุ้งอนน้อยวงนี้ก่อนานั่งขายบนบ้านเลยแลกมากิงสดนี่ อนนี้กุ้งเต้นบ่นี่กุ้งกุ้งบานเห่าอนนี้บอโอ้มันน้ำของโอ้ยังเป็่ยนเยอะ น so uh, ี่ปกคอปกคอกังบ่นี่ยเออปกั้งโอ้โนมาขายหมดพูดอะไรหมดนี่ปูขายครับเเบาตูก็ได้จะบิ้ทรศัพท์จะฟังกินกงดีแกมือเลยนอนม่ดยายอยู่แต่ใน้อตก็คือแล้วเราคุณเบลเราเดไม่ถึง คุณแงใจกนอ้บ่บงขาววันนี้เออแม่แหลกโอ้โหเขากำเ้ากำเนี่ยขายได้ไหมากำเนี่ยเากำอ่ะให่ฮอละสิบพันอ๋อฮอละสิบพันบุได้ใช่ยังบ่เอากระซามัก้านลำตาลกินอืมเอาเอาเอากะเอากะ อันอันนี้เข้ายัางไงอันนี้เข้าห้างอ๋อเข้าห้างรผสมกันก็ไดโดยโดยโดยผส,ม,สมกันกระไดมะพร้าวน้ำตาลอ๋อมะเขาวใส่นอกโดยมมน้ำตาลเนี่มมน,น้ำตาลใส่นอยนึงอันนี้ก็ขายบนนี้กัขายขายจะได้ไหมเออโดยโดยโดยใส่ใส่ใส่อเอาไปกินลิ้น โดยๆๆยกูขายแบบบรรดาเนยอะเนเอ้าป้งหมดอย่งเนานี่เนาะบกระปูยังอันนี้แป้งสุกแล้ววันี้นะเออายเป็นมัดมัดสิบันนี่ไหนตกระปูแป้งนงแล้ววันี้แป้งนสุกแล้วกินเลยสิบันบัเนีย พวงละเสนอันนี้พวงละเสนโตอละว่าสิบันบาทกสิบพันอันเป็นตมัดอันเป็นตวมัดนี้อันนี้น่อันนี้อันนี้น่พันบ่อันนี้สิบกเอออันนี้วเอออสันออกมาพอได้สิบพันจะให้บบนี้เนาะพอใบใบเนาะพอใบใบเนาะใบใบใบนึ่ค่อยหาจทีดิซิมันเป็นนนี่เอาบอลเจ้ามันึงอะเจ้นตัวนีแ่ให้เรา เอออันนี้เออๆอ่าๆตัวนี้มืนกันเออมาซะอ๋อบินนี้เนาะอ๋อบเจ้ามัดบนี้อย่ามันออกจากกันบ่จังได๋บ่เข้าใจตคิวสิมัน้งง่ายอ๋อมันขายง่ายตัวข้างล่างมันิบ่ได้าขายปุ๊บจะปบนี้แนนมันง่ายๆอเนาะ อ๋อหนักเนาะบุคือกับปูแดงเนาะอันนี้พท้มันมีใน้าอยู่ดีอันนี้มันมีในเต็มแน่เต็มกับหนักอ๋อพวงละแสนเออเขาบอกเคยเห็นมันก้านอ่ะบอกเรือไปขุดเอาขุดเอาขุดเอาเน้ออันอันอะไรขนมแป้งอะไรนี่โอ้กระปูแแป้งพวงละแสนพวงละแสนี่เนาะบุทันบุทันอันตายเนาะ มาเดนจับจ้ามอเลยแล้วขออนุญาตนะขออนุญาตปิดปิดีนี้เนาะห้ามเนาะผู้เป้งอ่ใครมาทำ้ไหมอนห่สามสิบอ๋อมัน่งสามสิบอืมดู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 มัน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  ผักเหนผักม uh, <'s> ูผักข่นี s <S oh, ้มากอยี s <S <that> ้นอ <point> ้เนาะอันอันอันนี้มากอย่างวันนี้มากระโดมกระดกะโดดอโดอดยดอดยดอผมเคยเห็นอันนี้โตยังไตุโตอันนี้ขายยังไต่นี่กิโลหนึ่งสี่แสโลูกหนึงสี่ ชิมชิมก่อนต่อนี่ต้อต้อขุมเ็นบ่ต้อห้างมีต้อขุมอันนี้ต้อหางอันนี้ต้อขุมผมอาชิมบอ p e n นึ่งแล้วเนนึงแล้วนเยมาขายทอกคนอันนี้เฮดเลนจืดเ็ดเลนจืด อันนี้ปลาไมันขมนี่แม่ปลาน้ำข้องจ้าปลาน้ำขงเนาะปููเป้ง นี่ซีนยังไงอ๋อทอดไม่ยังอะไรนะเตะไตไม้อะไรกระแตไตไม้อันนี้มันดีบ่ะเป็นยาอ๋อค่อยกๆเห็นอยู่นะจะเป็นป้าบุ๊บขออนุญาตจับตรงนี้ดู นี่ได้ออก็เต้ใต้ไหมอันนี้อันนี้ดียังไงดลายางก็มเก็ดีกะผมก็ดีเอาไปเทไรลไปลางอ้ายลาดีๆตักแป๊ตักแป๊กเรา้นนให้ตุ่มกินขชาตุ่มกินข้ชานี่อายก็กินมกดอก็อยู่บ้านท่าเจราอยู่ไหมไม่มีไม่มีอยู่าก็ไม่มีมี ป้าดงมีปปดงโดยโดยตาบ้านเาป้าดงยจหิอันต้นเข้าบ่ีอออยู่บ้านเท่าหลายอยู่เห็นอยู่กะเต้ได้ไหมน้องซื้อมาเนาะกะเตได้ม้วบนีะไสิบโลนี่โดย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 อันนี้อันนี้ได้ช่มักโบบล่มบ่ไม่ังนักสีมยักูเราต้องสีมมันรสชาติเป็นอไรส้มไปไปกินส้มเนยอ๋กินส้มเออคร้ายๆคือโบบล่มบ่ โอ้เมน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 เคยเห็นย ma oh, ุ่ชอบ้งมาขายมันลูกคิกบนนี้มันบอกมันัวมันงอนี้น้องโอ้อ่าๆขอบใจขอบใจสาเขามาขายนี่ยเขาก็ได้ว่อันอันโทษด้ันกนังนีน Ô nữa nóng lượm tung mô men nóng nóng tham mát nóng tham mát tham mát thôi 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 จากอีสาน i ปคุ pues ันเลว่าเสียอยู่อ <those being> oh, nah. <ayım> ิตา e ีนะครัากประเทศมีจักมีจักภาษาสันทุกคนอันนี้อันนี้ปลาไม่ต้องของบ่นี่ทุกคนปลา้่ของ ปาป่าปากระดดน้องเกิ๊กตัวแบบนี่แ็ออกวิธีใดกระโดดลึกลึลึกลึกอ๋อคนลงาเยอะบนดเอโอ้ยคนขนขนขนน คนท่มลายอันนี้ปะาตองเหมือนไม่น่าปะตอง นี่เขาจะมาขายเล็ดเลยเจ้าขายนังขายาขายับ แบบบรบานนะทุกคนนี really Arizona, ้ไม่ได้เจอว่ะมาจากด้วยน้าหรือไม่เดกไนปลาหมึกแห้งสบายดีสบายดีหาหาแล้วเราเองก้นจะบอกเ o ี้คเ คนเริ่มมาหลายนะเขาจะเอาขายแบบบ้านเลยอ้หักเลยทุกคน,นกถ้าบุเริ่ม,มาดหาลงก็บานเนะนี่ยอากาศจะดีในโซงนี้นะอ้นักที่ที่ยหลายหลายนะอาลทุกคนเลยวิดีโอนะ้พวกกันไหมทุกคนเลยหาเราอีกก่อน